สำหรับคลิปนี้ก็นะครับสร้างขึ้นเพื่อ นะฮะผู้ที่สนใจ แล้วก็ อยาก เดินทางไปชม รถขุดตัวจริงนะครับที่ สนามลานจอด บางนาแทรคเตอร์นะครับ หลายๆท่านที่ดูคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ก็อาจจะทราบแล้วนะครับ แต่อีก หลายๆท่าน ที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้หรือกดผิดเข้ามานะครับนะ ที่อยากสนใจและก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่เลยครับ คลิปนี้จะสร้างขึ้นเพื่อ นำทางนะครับ เพราะว่า ถ้ากด จี พี เอส นะครับหรือท่านใดที่ไม่เคยมานะฮะ เขาก็จะพาไปในทางที่ ถึงเหมือนกันนะครับถึงเหมือนกันแต่ว่าเป็นทางที่ยากกว่านะฮะ อันนี้คือ มุ่งหน้าไปชลบุรีนะครับมาจากกรุงเทพ นะฮะ ส่วนตัวผมจะออกคู่ขนานมาก่อนนะครับ ตรง เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปสุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ เราก็จะเลยไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ก็ ฤดูกาล หว่านข้าวปลูกข้าวกันแล้วนะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับอยาก จะทำธุรกิจรถขุดนะครับ หรือผู้ประกอบการท่านใดที่ ทำ รถขุดอยู่แล้วนะครับมี สองคันสามคันหรือหนึ่งคันสองคันแล้วนะฮะอยากเพิ่มเสริมทับ นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกของสเปค รถขุดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นะฮะ ก็สเปคนี้ก็ง่ายๆครับดูแค่สภาพ ความครบความพร้อมของอะไหล่ของ อุปกรณ์นะครับ ซะส่วนมาก ส่วนสเปคเขาญี่ปุ่นเขาก็ล็อกสเปคมาอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีสเปคอะไรให้เล่นแบบเยอะแยะเหมือนรถไทยนะครับ สองร้อยก็คือสองร้อยนะครับรายละเอียดก็เหมือนกันทุกคันนะครับ นะฮะ แล้วก็ถ้าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ไม่มี แบบว่า อะไรอะ ที่เป็นรถไทยก็จะมี อย่างขีดแปดก็คือขีดแปดนะครับของญี่ปุ่น แต่ของไทยก็จะมีพวก อะไร เอ็กซ์ เอ็ม อะไรที่มันเสริมมาข้างหลังนะฮะ ของญี่ปุ่นจะไม่มีนะ เครื่องสี่สูบเทอร์โบก็สี่สูบเทอร์โบ นะครับ เพราะของเขาเป็นล็อก มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ท่านใดที่ เล่นมาก่อนหรือประสบการณ์เยอะก็จะเป็นที่ รู้จักกันดีนะครับ แต่ท่านใดที่เพิ่งเล่นหรือยังไม่เคยทราบรายละเอียดนะฮะ ก็สามารถ สอบถามได้เลยนะครับ เราพร้อมยินดี ให้บริการทุกท่านนะครับผม นะฮะ เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ จากคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีข้อมูลนะครับ ไม่ต้องอายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเรา จะว่า ทำไมไม่ศึกษาอะไรมาเงี้ยโทรมาถามได้เลยนะครับผมเรายินดีนะครับ นะฮะ รับใช้นะครับเพื่อเป็น ส่วนหนึ่งในการส่งเสริมธุรกิจของท่านนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับดูทางไปเรื่อยๆนะฮะ บางนาตราดก็มาเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้จะพาไปชม ตัวจริง เสียงจริง ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปดูตัวจริงก่อนแล้วกันนะครับชมความสวยงาม นะฮะ ตามสภาพก็ขายนะครับ ตามสภาพก็ขายเก็บรายละเอียด ก็ดี นะฮะ มีให้ท่านเลือกหลายสเต็ป หลายราคานะครับ รถแต่ละคันนะครับราคาเริ่มต้นที่จะอยู่ประมาณเท่าๆกันนะฮะ ที่ของเรานะฮะ แล้วก็ส่วนจะจบจะปิดเท่าไหร่ยังไง อันนี้ ไม่เหมือนกันนะครับ ราคาวันนี้กับ ปีหน้ากับ ปีที่ผ่านมา อาจจะไม่เท่ากันนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกราคาคร่าวๆเริ่มต้น นะฮะเพื่อ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะฮะการตัดสินใจ นะครับแต่ไม่ใช่ว่า ราคาที่กล่าวไปนะครับจะเอาไปเปรียบเทียบกับร้านอื่น หรือสเปคอื่น ของที่อื่นนะฮะ อันนี้ก็ ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำ นะฮะ ราคานี้เป็นของที่นี่ แล้วก็ บวกลบโปรโมชั่นก็คือของที่นี่นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ประสิทธิภาพสิ่งที่คุณจะได้ไป คุณภาพ การบริการ ผมสามารถพูดได้เลยว่า ไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนนะครับไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน เนี่ยทางเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับ มาเรื่อยๆ ก็ห่างจากประมาณ บางนาตราดเข้ามาก็ประมาณ สี่ห้า โลได้มั้ง ประมาณ สี่ห้า โล นะแต่เบียร์วุ้นมีเยอะมากนะครับแถวนี้ โซนนี้นะครับเบียร์วุ้นแทบทุกร้านนะครับบอกเลยนะฮะ เบียร์วุ้นแทบทุกร้านนะครับ เย็นๆเลยนะครับ นี่นะฮะ สามารถมาจิบเบียร์ก่อนก็ได้นะครับ เยอะแยะไปหมดร้านเบียร์ร้านลาบ นะครับ เข้ามาประมาณไม่เกินสิบห้านาที นะฮะ สิบนาทีประมาณนี้นะครับ มีน้ำเย็นๆไว้รอคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผม มาได้เลยนะฮะ ย้ำนะครับว่าเป็นนำเข้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ น่าจะไม่มีหนึ่งร้อยสี่สิบนะ ไม่มีหนึ่งร้อยสี่สิบ มีหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งสองห้า นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาชม มีซูมิโตโม่กับเอ่อ แซด เอ็กซ์ สวยๆนะครับ รถมันเยอะนะครับรถมันเยอะมีให้เลือกเยอะมากนะครับที่ลานจอดนะครับ นะฮะ สนใจคันไหนนะครับสะกิดทักทายมานะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม นะฮะทางเรายินดีนะครับ อาจจะช้านิดหน่อยหรืออาจจะได้เลยแล้วแต่ ความพร้อมของของเจ้าหน้าที่นะครับผมนะฮะ ถึงแล้วครับ ไม่ถึงสิบนาทีนะฮะ ดูครับเยอะแยะไปหมด โอเคครับผมคลิปนี้ก็นำทางโดย คนนางรองนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็น จี พี เอส นะครับแต่ว่า สนับสนุนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน รายละเอียดยังไงเดี๋ยวแจ้งกันอีกคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ